ฮาเลลูยา ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ คือวันนี้จะมาเป็นคำพยานค่ะ คือเมื่อวันศุกร์ตอนเช้านะคะ ข้าพเจ้าก็เดินทางมาโบสถ์ปกติใช่ไหมคะ ตอนเช้านี้ยังไม่เดินทางมา คือว่าจะไปทำงานปกติ ก็ได้ขออธิษฐานกับพระเจ้าค่ะ บอกว่าพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะ วันนี้ขอให้เป็นวันดีสำหรับลูกนะคะ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรให้กับชีวิตของลูก ขอให้พระเจ้าเทพระพรให้กับลูกค่ะ แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าอีกว่า ถึงแม้ว่าลูกจะเจอปัญหามากมายถึงเพียงไหน ลูกก็จะหมั่นไปหาพระเจ้า จะไปแสวงหาพระเจ้า จะเชื่อในพระเจ้าเช่นเคยค่ะ และพอตอนเย็นเนาะ ข้าพเจ้าก็ไปทำงานเลิกงานค่ะ ก็มาโบสถ์ตามปกติ พอจะใกล้เลิกอะค่ะ เลิกจากโบสถ์แล้วจะเดินทางกลับบ้าน ก็พระเจ้าได้สร้างแบบสิ่งอัศจรรย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้าค่ะ คือทางบ้านนะคะ ได้โทรศัพท์มา บอกว่า แม่จะแบ่งที่นาให้ข้าพเจ้าค่ะ คือข้าพเจ้าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ ว่าจะได้รับมรดกหรือได้รับอะไรค่ะ คือไม่ได้หวังอะไรสักอย่างเลยค่ะ แต่พระเจ้าของเราค่ะ ได้ยิน ได้ยินคำอธิษฐานค่ะ แค่ขอตอนเช้า ตอนค่ำพระเจ้าก็ประทานให้เลยค่ะ ก็อยากจะบอกกับพี่น้องค่ะ ว่าการที่เราอยากจะได้อะไรสิ่งสักอย่างหรือสักอย่างหนึ่งจากพระเจ้านะคะ ขอให้เราค่ะ เชื่อในพระเจ้า แล้วก็ไว้วางใจในพระเจ้าค่ะ และพระเจ้าก็จะประทานสิ่งที่ดีแก่นั้นให้กับพวกเราค่ะ แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างคือค่ะ เราจงหมั่นมาแสวงหาพระเจ้า แล้วก็อย่าขาดการที่จะมาโบสถ์ค่ะ แล้วพระเจ้าจะให้สิ่งที่เราต้องการค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
ลูกของพระเจ้าไม่เคยขาดสิ่งใดๆจริงไหมครับ ในเวลาต่อไปเราจะมาฟังเพลงม่วนๆจากคุณป้าที่รับใช้พระเจ้ามาแต่เนิ่นนานนะครับ ขอเชิญป้าบอนมาลำหน้าถวายตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาหาพระเจ้าพระพรที่เป็นพิเศษมาถวายแด่พระเจ้าพระเจ้าได้รับเกียรติมากมายนะคะมีข้อพระคำมาหนุนใจด้วยค่ะสดุดีบทที่สามร้อย สามร้อย สามสิบเก้าบทที่เจ็ดค่ะ ขอโทษนะคะตัวเองเขียนเองยังยัง ขอโทษค่ะข้าแต่องค์เจ้านายบัดนี้ข้าพระองค์จะคอยอะไรความหวังของข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ค่ะอาเมน เพลงโยโยชูวาคาเลบหวังใจในพระเจ้าค่ะหนทางยังไกลก้าวไปด้วยใจกล้าหาญพระเจ้าประทานให้มีสติปัญญาสั่งให้โมเสสเรียกเขาสักคนออกมาไปสอดแนมหนทางข้างหน้าบ่ฮู้สิเป็นจังใดก่อนสิออกไปโมเสสนั้นยังคอยสั่งให้เฝ้าระวังกำแข็งเข้มแข็งอยู่ไหมน้อยกำลังหลายสำใดให้ใจก้าวไว้ยังเอาผลไม้มานำไปสี่สิบวันที่นั้นอุดมสมบูรณ์โยชูวาบุตรนูนทั้งคาเลบก็ไปด้วยกันเพราะความกล้าหาญพระเจ้าประทานบ่ไหววันกลับมาจากมองนั้นได้เล่าเรื่องกันแล้วตกใจกลัวโยชูวาคาเลบได้สีเสื้ออกแล้วก็ยังได้บอกว่าต้องยานดอกเจ้าอยู่กับเฮาหากเพิ่นพอพระไทยสิพาเฮาไปอยู่เด้อเจ้าเพิ่นสิพาไปเขาแผ่นดินเต็มด้วยน้ำผึ้งน้ำนมคนไม่เชื่อฟังซากศพจึงได้ตกหล่นเพราะว่าทุกคนได้บนความทุกข์ระทมวันนี้สี่สิบในถิ่นกันดารสิ้นลมลูกหลานเฮานั้นชื่นชมแผ่นดินที่ทรงสัญญาโยชูวาคาเลบได้สีกเสื้ออกแล้วก็ยังได้บอกว่าต้องยานดอกเจ้าอยู่กับเฮาอันเพิ่นพอ พระไทยสิพาเฮาไปอยู่เด้อเจ้า เพิ่นสิพาไปเขาแผ่นดินเต็มด้วยน้ำผึ้งน้ำนม คนไม่เชื่อฟัง ซากศพจึงได้ตกหล่น เพราะว่าทุกคน ได้บ่มความทุกข์ระทม วันที่สี่สิบ ได้ถิ่นกระดานสิ้นลม ลูกหลานเฮานั้นชื่นชม แผ่นดินที่ทรงสัญญา เจ้าค่ะพระเจ้ารักอย่างมากมายนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
นักร้องเสียงพอไหมครับ อยากเห็นป้าชมร้องบ้างอ่ะ ในเวลาต่อไปนะครับพยานคนสุดท้ายและไม่ท้ายสุดขอเชิญน้าแดงครับ
ฮาเลลูยา ก็กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ ก็จะมาเป็นพยาน เรื่องหนึ่งค่ะ เพราะว่าเคยแบบ ขาดโบสถ์ไปประมาณ สามสี่ อาทิตย์อะค่ะ ไม่ได้มา ทำแต่งานไม่ได้มา แล้วทีนี้พระเจ้าก็ลงโทษ เวลากลับบ้านไปเฒ่าแก่ก็ หักค่าตำแหน่ง เฒ่าแก่บอกว่าจะหักสี่เดือนสี่วิคสี่งวดนะคะ หักสี่งวด แล้วแดงก็จะทำยังไงดีเนาะ ค่านู่นค่านี่ก็เยอะแยะ จะไม่พอจ่ายละ ก็คิดถึงพระเจ้าทันทีเลย ขออธิษฐานกับพระเจ้า อธิษฐาน อธิษฐานแล้วก็เข้ามาโบสถ์ กลับเข้ามาโบสถ์ก็ดีกว่า งานไว้ก่อน อะไรอะไรก็ไว้ก่อน หาพระเจ้าก่อนดีกว่า แล้วทีนี้ก็กลับมาหาพระเจ้า แล้วก็ขอพรพระเจ้าทุกวันทุกวันขอ โอ้ขอเท่าแก่อย่าหักเยอะแยะขนาดนั้นเลย สี่งวดห้างวด โอ้ย ไม่พอใช้หรือยังไง แล้วทีนี้ พอ เท่าแก่ก็หักแค่งวดนึง งวดเมื่อกี้เห็นค่าตำแหน่งกลับคืนมาแล้วนะคะทุกคน แดงก็เลยถามฝ่ายบุคคลว่า เอ้า ค่าตำแหน่งหักครบแล้วเหรอคะ ทำไมถึงเห็นค่าตำแหน่งคืนกลับมา ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ฝ่ายบุคคลบอกว่าเขาหักแค่งวดเดียวค่ะ กลับคืนมาค่ะ นี่ก็คือพระพรของพระเจ้า เราเชื่อและวางใจในพระเจ้า พระเจ้าก็ตอบสนองเรา เรากลับมาหาพระเจ้า พระเจ้าก็ช่วยเราทุกอย่าง ถ้าถ้าเราวางใจในพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยเราทุกอย่างค่ะทุกคน ก็ขอขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เป็นคำพยานที่เพราะมากเลยนะครับ หากว่าใครที่สนิทจงกลับมา ในเวลาต่อไปนะครับ เราจะ เอ่อฟังพระคำผ่านผู้รับใช้พระเจ้าป้ายแดงคนใหม่เลย